เลยจริงๆแม่จะบอกเลยว่าการทำงานพวกเรามันไม่ใช่มืออาชีพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับ แม่พรสะนะพี่น้องไว้นะ
แต่ว่าแม่ก็อดเอาเพราะหยัง พวกเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะแม่ว่าไม่แดนเซอร์มันก็เป็นไปไม่ได้แดนเซอร์ไม่มีหมอลำก็เป็นไปได้แดนเซอร์ไม่มีอาจารย์ดนตรีก็เป็นไปไม่ได้ นักเวทีไม่มีแสดงก็เป็นไปไม่ได้ไม่มีเครื่องเสียงก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ทุกอย่าง คือตอนนี้พวกเราอาศัยกันทุกตำแหน่งจริงๆขาดตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็บ่ได้ นั่นล่ะทุกคนสำคัญหมดแม่สิบอก เพราะฉะนั้นแล้วคันมอบหน้าที่แล้วก็คือต้องเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันสมบูรณ์เวลาจ่ายเงินน่ะแม่ก็จ่ายสมบูรณ์ แต่ถ้ารู้ว่าตกฉากแม่ก็หักมันเป็นเรื่องธรรมดาพวกคุณไม่ทำงานพวกคุณก็ไม่ได้ ก็ธรรมดา ตั้งใจทำงานถ้าจะไปไหนมาไหนให้บอกแม่ทุกตำแหน่ง แต่ถ้าไปไม่บอก ก็อย่าหวังว่าสิได้กลับมาเพชรลำเพลินแม่บ่เอาแม่หาคนอื่นนะคะหาคนอื่นเลย แต่ว่าทีนี้ฝากเรื่องสัญญาทีนี้นะคะ สัญญานี่ ถ้าผู้ใดคิดว่าเจ้าของค่าสัญญาอยู่อย่าเป่าปาก เฮ็ดงานให้แม่มันจบก่อน แม่เอาจริงนะ แม่เอาจริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่เอาทนายเขามาแล้ว ถ้าใครตุกติกเรื่องสัญญาหรือแม่เอาจริง บนมาเว้าอีหลินได้บัดแม่เอาอีหลีเรื่องสัญญานะคะถ้ารู้ว่าตัวเองทำสัญญาผู้ใดรู้จักว่าเจ้าของเหลือปีนึงอดเอา อยากไป กูอยากไปอยู่กูอยากไปอยู่ขนาดนั้นขนาดนี้เบิดสัญญาก่อน เบิดแล้วคันคิดว่าพ่อกับแม่โอเคคันคิดว่าวงโอเคคันคิดว่าเจ้าของโอเคอยู่นี่ก็อยู่ต่อ หรือถ้าคิดว่าตัวเองไม่โอเคก็แม่ไม่ได้ห้าม อยากให้ไปศึกษาอยู่วงอื่นคือกันว่าวงอื่นเจ้าของไปอยู่แล้วจะเป็นยังไง นะคะ เท่านั้นล่ะ บางสิ่งบางอย่างแม่อาจจะเรียกมาประชุมเรื่องนู่นนี่นั่น นะคะบางคนก็ไม่พอใจแม่รู้
เด็กน้อยรับพี่น้อง
นะคะไม่พอใจไม่เป็นไรแต่ขอให้แม่ได้พูดนะคะมันเป็นสิ่งที่แม่ต้องพูดบางครั้งหน้าเวทีมันไม่ผ่านเราก็ต้องพูดเราก็ต้องบอกกัน
ให้รับ
หลายสิ่งหลายอย่าง นะคะ เรื่องสัญญาเด้อแบบที่เนี่ยใครยังไม่ทำสัญญาทีนี้ อาจจะยกตัวอย่างของเปียมเนาะ เนี่ยเขาอยากทำแต่ว่าแม่ เอาเข้าบ้านรอบนี้ก็คือทำเลย นะคะใครที่จะทำสัญญา แต่ว่าถ้าใครยังติดสัญญาอยู่อาจจะประมาณเหลือปีนึงยังสิอดเอาซะก่อน อดเอาซะก่อนเบิดสัญญาแล้วอยากต่อไม่ก็ต่อ บ่อยากต่อก็มาบอกพ่อกับแม่ดีๆ หนูจะไปเป็นนางเอกให้คณะนั้นแม่ ผมเสียเป็นพระเอกให้คณะนี้แม่บ่ว่าเลยขอให้พูดกันนะคะ ไปแม่ขึ้นฮอดแม่คันหนูไปบ่รอดหนูไปบ่วิด
จ้าสิรับเด้อแม่
หนูกลับมาได้บ่ นี่แม่ขึ้นฮอดบ่มาไปเนี่ยโอ้ยกูละ เป็นแล้ว
อันนี้เขาปิดเขาเรียนจบแล้วนะครับผมเขาเลยมาได้
ที่นี่อยากกลับมาจะกลับมาบ่ได้แม่เจอมาหลาย อยากมาก็อยากมาบางคนตอนนี้นะคะแต่แม่ไม่เอานะคะหลายคนเลย แม่บ่เอาเนาะเพราะว่าพวกเราโอเคละ ตรงนี้พวกเราโอเคละเอาส่วนในเจ้าของทุกคนแม่รักทุกคนแม่รักทุกคน แต่ว่าให้ตั้งใจทำงานให้เป็นมืออาชีพ เนาะ
ไปแล้วเปลี่ยนเบิดแล้ว
จานร้อย
เอาขอบคุณ
คณะเขากำลังรับอยู่
อีกครั้งหนึ่ง
คณะอันพ่อแอดแอดบันเทิงศิลป์
ถือว่า เสียงจากผู้บริหารนะครับแม่พร
ข้อยว่าสิไปคณะนี้ไหม
คณะไหน
คณะหมูกรอบไหม
ก็คือขอเสริมอีกหน่อยหนึงครับเดี๋ยวสิแล้ว
โอ้ยเนาะ
เรื่องสัญญาแล้วลูก
คณะหมูกรอบปะนะ
ตอนนี้ทุกคนนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องสัญญาเรามีทนายประจำวง นะครับ ประจำวง ชัดเจนทุกเรื่องราว อันนี้บอกให้ฟังเด้อเพราะว่าผมแต่งตั้งทนาย นะครับ ที่จะ อยู่กับวงตลอดไป ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีตั้งแต่ฤดูกาลที่แรกแล้วครับแต่ตอนนี้นะครับทนายที่ จะอยู่กับเรา นะครับ ก็ถือว่า ทำงานเบื้องหลังให้เราก็เต็มที่ บ่ต่ำกว่าสองท่านนะครับ อยู่น้ำผมตอนนี้ ฉะนั้นแล้วหลายเรื่องหลายเล่าก็ฝากทุกคนเด้อคือจังแม่เว้านั่นล่ะ บ่มีหยังมากมายครับคัน คิดว่า ผม ก็ยังคิดว่า พลังของ FC เพชรลำเพลิน จะพาลูกๆพาสมาชิกของเรานำไปสู่ หมดนำไปสู่ เขาเรียกว่าเรื่องปากท้อง ก็คือเรื่องความเป็นอยู่ ให้ทุกคนได้อยู่ได้ กับเพชรลำเพลินด้วยความเขาเรียกว่า อยู่ได้จน สามารถลืมตาปากได้พุ่นละผมใส่คำว่าตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ ผมบอกแบบชัดเจนนะทุกคน นะครับ ผมทำวงหมอลำเพชรลำเพลิน มา3ฤดูกาลครับ ผมใส่คำว่าพ่อข้ากำปั้นนี่ พ่อบ่มีทีบ่มีไฮมีหน้า พ่อมาตัวเปล่าครับพ่อบอกใส่คำนี้อ่ะ พ่อมาตัวเปล่า ข่อยบ่เอาหยังกับผู้ใดมาทั้งสิ้น ข่อยอาศัยทุกคนอาศัย FC อาศัยไทเฮามาซอยกันสร้าง
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผมเบิ่งคร่าวๆซะก่อน
ก็มี คือคุณแม่ที่เป็นที่ปรึกษา แล้วก็ครอบครัวแค่นั้น นะครับแล้ว